เดี๋ยวผมเนี่ยขอตัวทำความสะอาดนะ ให้ ท่านเนี่ยจะได้ดูแบบพระเนี่ยมันจะได้มองชัดอะไรชัดนะทุกคน
สบายสบายก็
เออ เดเคไอ้ปะ
เออเออเออ อืมเออเออ
อืม
เออเออ เออที่จะเทมาไอ้มั้ง
ก็ผมเนี่ยจะทำความสะอาดให้มันดูโล่งนะ เพราะว่าองค์พระเนี่ยเหมือนว่าจะโดนปิดหมดเลย นู่น เจอไหม ก็ช่วยเขาแบบว่าได้ ถือว่าอีกแรง เพราะว่าผมเนี่ยนำมีดมาด้วยนะ สวัสดีครับ สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ ผมเล็กโอเคนะทุกคนก็คือวันนี้นะผมเนี่ยจะไปทำตามสัญญานะ จากที่ได้สัญญากับคนในเมืองลับแลนะคือ ผมเนี่ยจะเอาพระพุทธรูปเนี่ยไปไว้ด้านหน้าทางเข้าของเมืองลับแลนะ ก็เมื่อวานเนี่ยเขาก็บอกว่าให้เอาพระพุทธรูปเนี่ยมาไว้นะ ผมก็เลยจะมาทำตามสัญญานะ โอเค เดี๋ยววันนี้นะผมเนี่ยจะไป เอาพระพุทธรูปนะ ก็ที่ผมเนี่ยองค์พระนั่นแหละทุกคน ผมที่ผมเนี่ยได้ดูเมื่อวานนะ ผมเนี่ยจะเอาไปตั้งไว้ตรงหน้าทางเข้าเลย ก็เดี๋ยวเราเนี่ยก็ไปกันเลยนะ ไม่รู้ว่าวันนี้จะเจอคนในเมืองลับแลออกมาอีกหรือเปล่า แต่อยากให้เขาออกมานะ เพราะว่าอยากถามเกี่ยวกับเรื่องโจรในนั้นนะว่าเป็นยังไงมั่ง โอเค เดี๋ยวผมเนี่ยขอตัวเดินทางไปเอาองค์พระแล้วก็ พาองค์พระเนี่ยไปไว้ตรงประตูเมืองลับแลกัน ไปกันครับ โอเค ก็ตอนนี้คือผมเนี่ยเดินทางมาใกล้ถึงตรงที่มีองค์พระแล้วนะ ก็องค์พระที่ผมดูไว้เนี่ยคือ เขาเนี่ยไม่ได้ลงเอานะทุกคน เดี๋ยวผมเนี่ยจะลงแล้วก็เอาขึ้นไปให้เขาเอง ตรงนี้เลย องค์พระองค์นี้นะ ที่ผมคิดไว้ว่าผมเนี่ย จะนำขึ้นไปให้ท่านนะ นี่ ก็ถือว่าสวยมากเลยนะ สมบูรณ์เลยอะองค์เนี้ย คือสมบูรณ์มาก เจอไหม นี่ โอเค เดี๋ยว ผมเนี่ยต้องเหมือนว่าขอขมาแล้วก็พาขึ้นไปนะทุกคน เพราะว่าเราไม่รู้ว่า มันมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์หรือเปล่า เราต้องกราบแล้วก็ แล้วก็เอาไปไว้ด้านบนนู่นนะ ไป เดี๋ยวเราเนี่ยทำกันเลย ก็จะขอยกองค์พระเนี่ยขึ้นไปไว้ด้านบนนู้นนะ ไม่รู้ว่าจะผิดอะไรหรือเปล่า นี่นะ ได้แล้วทุกคน เดี๋ยวผมเนี่ยจะนำองค์พระเนี่ย ขึ้นไปไว้ด้านบนนู้นกัน แล้วดูองค์นี้นะ ไป เป็นยังไงบ้างนะ ผมเนี่ยต้องเดินทาง ขึ้นไปอีกไกลพอสมควร แล้วก็ดู อันนี้เป็นองค์พระอะไรไม่รู้เหมือนกันนะ ก็ครั้งแรกเลยที่ แบบว่าได้จับ ก็มีการขอขมา ว่าผมเนี่ยจะเดิน ทางขึ้นไป เอาองค์พระเนี่ยไปไว้ในที่ศักดิ์สิทธิ์นะ ก็ต้องขอเป็นนั้นนะทุกคน ไป ก็ตรงนี้มันจะเป็นขึ้นเขาเนี่ยชันมากเลยนะ เดี๋ยวผมเนี่ยขอไปเจอกันด้านบนเลย มาถึงแล้วนะ นี่ ก็ถึงตรงนี้เลย ที่ตรงทางเข้านะทุกคน ดู องค์พระก็ ถือว่า ใหญ่พอสมควรนะ ต้องถือแบบทนบทนอมหน่อย กลัวเนี่ยจะตกแตกเอาได้ เหมือนว่าวันนี้เนี่ย จะไม่เจอคนเมืองลับแลนะ ไม่รู้ว่า ยังไม่ออกมาหรือเปล่า แต่อยากให้องค์พระเขาเนี่ยกับมือนะ นี่ทุกคน ไป เดี๋ยวผมเนี่ยไว้ตรงนี้เลย หาที่ไว้เหมาะๆนะ ก็น่าจะไว้แถวๆนั้นแหละนะทุกคน เดี๋ยวผมเนี่ย ขอหาที่วางไว้ก่อน ว่าตั้งตรงไหนเนี่ยมันจะดูดีนะ ตรงนี้น่าได้นะผมว่า นี่ตรงนี้เลย น่าจะไม่ตกนะ เพราะว่าวางไว้ตรงทางเข้าพอดีเลยนี่ นี่เป็นยังไง เดี๋ยวผมเนี่ยจะเคลียร์ตรงพื้นที่เนี่ยให้โล่งเลยนะ จะได้เวลาเขาออกมาเนี่ยมันจะได้ไม่ต้องลำบากมากนะทุกคน นี่นะ นี่มันไม่ค่อยคมแล้วนะ จะได้เวลาเดินออกมาเนี่ยจะได้เห็นองค์พระเลยนะทุกคน เนี่ยน่าจะได้แล้วล่ะ ได้เลยนะผมว่า แล้วก็ผมเนี่ยมีย่ามให้ท่านเนี่ยใหม่นะแต่รู้สึกเหมือนว่าจะไม่ออกมา เดี๋ยวค่อยให้วันหลังนะทุกคน ย่ามใหม่นะ เป็นย่ามของพระนี่แหละ เนี่ยทุกคนคิดว่าเป็นยังไงมั่ง ได้ไหม ต้องทำพื้นที่โล่งนะตรงนั้นผมว่า ก็นำยามาให้ท่านใหม่แต่เหมือนว่าท่านยังไม่ออกมา เดี๋ยวค่อยให้ก็ได้นะทุกคน นี่ ก็ได้เคลียร์พื้นที่แบบโล่งเลยนะ จะได้เวลาเดินเนี่ย จะได้ง่ายๆนะ นี่ แล้วก็ องค์พระเนี่ยก็อยู่ตรง บริเวณนี้เลย ตั้งไว้ตรงนี้นะผมว่าน่าจะดูดีมากเลย เพราะว่าตรงเนี้ยมันเป็นทางเข้านะตั้งไว้ตรงทางเข้านี่เลยทุกคน ได้ไหม ผมกลัวมันจะตกแล้วนะ ก็เลยตั้งไว้แบบนี้หน้าไม่ตก ตั้งไว้แนววันนี้นะ ดู ต้องเก็บพวก ขวดอะไรด้วย นี่เก็บออกไป เหมือนว่ามีคนเนี่ยจะมาจุดธูปหรือเปล่า ไม่รู้ว่าใครเหมือนกันนะ จุดธูปอยู่ตรงนี้นะ โอเคเก็บไว้แบบเนี้ยผมว่าดูดีมากเลย ถือว่า น่าจะ เป็นที่ศักดิ์สิทธิ์ที่หนึ่งเลยนะ นี่ดู เป็นไง ถ้าท่านไหนคิดว่า เปลี่ยนที่เนี่ยก็ คอมเมนต์บอกผมได้นะเดี๋ยวผมเนี่ยจะลองเปลี่ยนที่ดู ถ้าตรงนี้ไว้ไม่ดีเนี่ย น่าจะไว้ด้านบนนู่นนะไม่รู้ว่าจะมีที่วางหรือเปล่าเดี๋ยวผมขอดูอีกทีหนึ่ง นี่ก็ไว้ตรงนี้ผมว่าก็ดีนะเพราะว่ามันเป็นทางเข้าเลย หรือท่านไหนที่มองว่าไม่เหมาะสมเนี่ยก็คอมเมนต์บอกผมได้เดี๋ยวผมเนี่ยจะเปลี่ยนที่ให้นะ ก็เดี๋ยวผมเนี่ยจะลองไปตรงพระสามองค์นั้นนะเพราะว่าไม่รู้อะว่าท่านเนี่ยอยู่ตรงนั้นหรือเปล่าเพราะว่าท่านเนี่ยชอบไปตรงนั้นนะเมื่อกี้ผมไม่ได้เดินไปด้วย ลืมไปนะทุกคน เพราะว่าสามองค์นั้นเนี่ยผมยังไม่ได้เอามานะ ก็เอามาไว้ให้องค์หนึ่งก่อนแต่พระรอบๆเนี่ยมีเยอะมาก ผมว่าตั้งไว้ตรงเนี้ยมันจะดูเหมือนว่า มีอาถรรพ์อะไรแบบนี้นะทำให้คนเนี่ยไม่ค่อยกล้ามายุ่งในบริเวณนี้เท่าไหร่ยิ่งเจอพระด้วยเนี่ย โอเคครับทุกคนเดี๋ยวผมเนี่ยจะขอตัวเดินทางกลับไปดูตรงพระสามองค์นั้นนะไม่รู้ว่าจะเจอคนเมืองลับแลหรือเปล่าแต่อยากเจอมากแล้วผมเนี่ยก็จะบอกว่าผมเนี่ยนำพาขึ้นมาไว้ให้แล้วนะองค์หนึ่งแต่ถ้าท่านแบบว่าอยากได้เพิ่มเนี่ยผมก็จะนำขึ้นมาให้อีก โอเคไปกัน นี่นะถือว่าดีมาก ทุกคนผมเนี่ยเดินทางมาเจอท่านอยู่ตรงนี้เลยนะ นี่เหมือนว่ากำลังจะมา ทำความสะอาดตรงองค์พระหรือเปล่า เออนี่มันนั่นแหละ ทำอะไรครับ
เมื่อ ยา
เหมือนว่าทำความสะอาดอยู่นะ เฮ้ย แล้วผมเนี่ยนำพระขึ้นไปให้ท่านแล้วนะองค์หนึ่ง เจอเลี้ยงกุยสังเคพี่เยอะพี่เหนือละ ลู
เออเออ
เด้อ
เออ
เขารู้แล้วนะเหมือนว่าเขาเนี่ยจะรู้เลยนะ คือผมเนี่ยนำองค์พระไปให้ไว้ตรงนั้นเนี่ยองค์หนึ่งนะโอเคเดี๋ยวผมเนี่ยจะตั้งกล้องแล้วก็ช่วยเขาเนี่ยทำความสะอาดตรงนี้นะทุกคน ไป ทำความสะอาดกัน ไหนๆก็มาแล้วก็ช่วยเขาไปเลยด้วยนะว่าจะเป็นยังไง แล้วคือเมื่อกี้นะผมเนี่ยเก็บย่ามไว้ด้านบนแล้วก็ ไม่ได้เอามาให้เขานะ ผมก็คิดว่าอยู่เขาเนี่ยออกมาตรงหน้าปากทางเนี่ยแล้วก็เขาก็น่าจะหยิบไป เดี๋ยวผมเนี่ยขอตัวทำความสะอาดนะ ให้ ท่านเนี่ยจะได้ดูแบบพระเนี่ยมันจะได้มองชัดอะไรชัดนะทุกคน
สบายสบายก็
เออ เดเทียไอ้ปะ
เออเออเออ อืมโอ้คงก็
หืม
คงคง เลยที่จะเคมาให้มั้ง
ก็ผมเนี่ยจะทำความสะอาดให้มันดูโล่งนะ เพราะว่าองค์พระเนี่ยเหมือนว่าจะโดน ปิดหมดเลย
我说别动了吧？有有有
หืม
有
โอ้โห
有啊。
ไหนๆก็มาแล้วก็ ช่วยไปด้วยเลยนะโซน เฮ้ยเหรอ
嗯，刚刚。
เหมือนว่ามันเนี่ยจะรกมาก
อ๋อ บอกบอก 嗯，没事，我没给。
เป็นไง ผมว่าได้เลยนะ ก็ดูแบบว่าสะอาดขึ้นเยอะเลย
是哪个没把？
ยังคือสังเครู้เหรอ
是呢？
เออรู้
哦，是吧是吧？
ผมก็เก็บองค์พระไว้องค์หนึ่งนะ ผมบอกเขาไปเมื่อกี้ว่าผมเนี่ยเก็บไปหน้าปากทางเลย
是吧是吧？罗啥？没播没播没播，
เออเออ
那。
เขาก็กลัวจะโดนนะ ทำอะไรก็ต้องระวังหน่อย ก็เมื่อกี้ผมก็ได้ทำความสะอาดด้านบนไปแล้วด้วย ก็ ทำความสะอาดข้างล่างต่อทุกคน นี่นะ ก็ดูสะอาดไปเลย
不是不是，别看吗？
นี่ทุกคน สะอาดไปเลยนะดู ก็คือว่า โล่งเลยนะ ถือว่า ดีเลยแหละ นู่น เจอไหม ก็ช่วยเขาแบบว่าได้ ถือว่าอีกแรง เพราะว่าผมเนี่ยนำมีดมาด้วยนะ ก็เหมือนว่าท่านเนี่ย ก็จะทำความสะอาดองค์พระนะ นี่ดู เหมือนว่าทำความสะอาดองค์พระนะ นี่ด้วย ก็ตรงนี้ก็จะมีองค์หนึ่งนะที่เป็นองค์เล็กๆเลย ผมเนี่ยก็สนิทกับท่านเนี่ยคือตอนที่ไปนอนวัดด้วยกันนะ คือผมเนี่ยนอนคุยกับท่านเนี่ยแบบว่าทั้งคืนเลยนะ แบบว่านอนยังไม่หลับด้วยเพราะว่ามันไม่มีสัญญาณ ผมเนี่ยก็ไม่รู้ว่าจะทำอะไร ก็ตอนเช้าช่วงเช้ามาเนี่ยคือผมก็ ออกไปซื้อผลไม้แต่ช่วงนั้นเนี่ยเขาหายไปนะ ก็จากที่ผมถามกันเนี่ยคือว่าเขาเนี่ยจะลงไปล้างเนื้อล้างตัวแล้วก็พลัดตกตรงน้ำนะ ก็เลยได้รับบาดเจ็บแล้วก็เหมือนว่าจะลงไปอยู่ด้านล่าง ก็โล่งเลยนะที่ผมทำเนี่ย นี่ แล้วดูมีตัวอะไรไม่รู้นะขึ้นไปอยู่ด้านบน เจอไหม ขึ้นไปอยู่ด้านบนองค์พระ เรียกตัวอะไรไม่รู้ แต่ผมว่าตรงเนี้ยมันมีองค์พระอยู่ สามองค์แล้วก็เหมือนว่า ข้างหน้านู่นเนี่ยอาจจะมีอีกหลายองค์เลยนะ เนอะเกมันนี่คุยองค์อะฮะ
ฮะ
ตั้งเครื่องอ่ะ
เรื่องมันนี่
เออ
เคยก็
เขาบอกว่าแถวนี้มีทั่วเลยนะแต่เขาเนี่ยจำไม่ได้เพราะว่าวางไว้หลายที่ก็บอกว่าทางที่ดีเนี่ยอยากให้เอาไปเก็บไว้ตรงหน้าประตูนะเพราะว่าประตูฝั่งเนี้ยคือมันโดนปิดไปแล้วเขาก็ไม่อยากจะไว้ตรงนี้แล้วด้วย โอเคทุกคนผมเนี่ยก็ได้ช่วยท่านเนี่ยเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วผมก็ขอตัวเดินทางกลับบ้านก่อนนะเดี๋ยวไว้เจอกันคลิปหน้าว่าผมเนี่ยจะมาทำอะไรอีกหรือจะเอาองค์พระเนี่ยไปไว้ด้านบนให้ท่านอีกหรือเปล่าเดี๋ยวผมขอลองถามดูนะ โอเคเดี๋ยวรอเจอกันคลิปวิดีโอหน้าเลยอย่าถ่ายแล้ว
เออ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 
ครับผม โอเคครับทุกคนตอนนี้คือผมเนี่ยเดินทางลงมาถึงด้านล่างแล้วก็ผมเนี่ยเขาเนี่ยเหมือนว่าจะกำลังทำความสะอาดนะผมเนี่ยก็ไม่มีเวลาแล้วก็เลยขอตัวเดินทางกลับบ้านก่อนโอเคทุกคนผมเนี่ยก็ขอตัวเดินทางกลับบ้านก่อนนะก่อนจะจบคลิปนี้ก็ขอคนละหนึ่งไลค์หนึ่งแชร์หนึ่งติดตามให้ผมหน่อยนะเพื่อเป็นกำลังใจผมเนี่ยมาคอยดูแลเขาแล้วก็คอยทำความสะอาดอะไรแบบนี้นะก็วันนี้ก็คือผมเนี่ยทำความสะอาดตรงองค์พระแล้วก็ เอาพระเนี่ยไปไว้ตรงหน้าประตูทางเข้าเมืองลับแลเนี่ยได้สำเร็จละโอเคเดี๋ยววันหน้าเนี่ยผมรอดูอีกครั้งหนึ่งว่าท่านเนี่ยจะให้ทำอะไรมั่งเดี๋ยวผมก็จะขอรอดูก่อนนะว่าจะเป็นยังไงโอเคขอปิดคลิปเพียงเท่านี้เดี๋ยวเจอกันคลิปวิดีโอหน้าเลยนะครับ